สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับเซลนั่นครับผมเซลนั่นรถบรรทุกอีซูบุรีรัมย์นะครับมื้อนี้เซลนั่นกับพามาที่โรงซ่อมรถของรถบรรทุกอีซูของเฮานะครับก็ตอนนี้เซลนั่นอยู่ที่อีซูคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนั่นเองนะครับ ก็เป็นศูนย์บริการที่เพียบพร้อมนะครับบ่ว่าจะเป็นเรื่องการขายทั้งรถบรรทุกทั้งรถปิกอัพรถอเนกประสงค์นะครับมิวเซเว่นนะครับมิวเอ็ก <laughs> เซลนั่นอยู่ดนนะครับเลยติดกับมิวเซเว่นนะครับ การอยู่โรงซ่อมนะครับการมาเบิ่งว่าเอ๊ะก่อนที่ส่งมอบรถนะครับว่า เซลนั่นกับช่างนะครับต้องตรวจสอบรถอีหยังให้ลูกค้าก่อนที่จะส่งมอบแน่นะครับเพื่อลูกค้าที่ได้นำรถไปใช้แบบสมบูรณ์แบบนะครับบ่ต้องกังวลว่ารถที่เป็นหยังเป็นหยังครับว่ามีหยังแน่เนาะแต่ก็จะพามาเบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับผม นี่นะครับ สวัสดีครับพี่หอมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
อันนี้ก็คือพอแนะเท่านั้นแนะนำนะครับเป็นหัวหน้าช่างรถบรรทุกเฮา ช่างหอมนั่นเองนะครับเพื่อนก็เป็น
ครับครับ
ช่างที่โอ้อยู่โดนเรื่องประสบการณ์เรื่องความรู้แน่นปึกนะครับ พี่หอมเวลาที่ส่งมอบรถเนี่ยเฮาต้อง PDS รถทุกคันนะครับ
ครับผม
เพื่อที่จะให้รถลูกค้าไปใช้งาน
ตรวจเช็คก่อนส่งมอบนะครับก่อนส่งมอบคือ
ครับ ครับ
ความเรียบร้อย
เรียบร้อย
ให้ไปถึงมือลูกค้าก็ให้มันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานได้เลย
ครับ เห็นบ่ครับนี่เห็นเลยครับลูกค้ามันแต่อันนี้คือเห็นเลยคือตอนนี้กำลังตรวจสอบลมยาง
ครับผม ครับผมครับผม
นั่นเองครับซึ่งรถแต่ละรุ่นเติมลมมาทำกันเนาะ
บอครับขนาดกลางขนาดใหญ่
แมน
ครับแล้วก็พวกรถบรรทุกหนักรถบรรทุกเบารถตู้ทึบรถตู้เปียกกับบ่คือกันอีก
ครับ ครับขนาด รถรุ่นเดียวกัน แล่นสินค้าคนละอย่างกันยัง
ครับมันก็ต้อง
ลมยางก็ต้องปรับเปลี่ยนตาม
แม่นแม่น แม่นครับ
ความเหมาะสมเนาะ
แม่นครับแม่นแม่นแม่น
ประมาณนั้น อันนี้อย่างเช่นอันนี้เป็น FVM เป็น10ล้อเพลาเดียวของอีซูเฮานะครับก็จะมี10ล้อเพลาเดียวก็จะมี240กับ300นั่นเองนะครับซึ่งยางรุ่นนี้เป็นยาง11R แม่นบ่ครับจำบ่ผิดเนาะ
1,100 1,100ขอบ20 เทิง
1,100บ้านเฮาเอิ้น1,100 ครับอันนี้ช่างหอมเติมเท่าไหร่ครับ
22 เทิง อันนี้ผม ช่วงรถนี้เอา120 120 ครับ
120 อันนี้มีจักล้อ1 2 3 4 8 10เติมซ้ำกันเมื่อเลยบ่ครับนี่
10 ล้อ ซ้ำเหมือนกันเลยซ้ำกันเหมือนเลยครับอย่างนี้ครับ
ซ้ำกันเมื่อ วันนี้สมมติว่าลูกค้าไปใช้งานจริงแล้วก็ต้องเบิ่ง
ต้องเบิ่งน้ำหนักกันบรรทุกของลูกค้านำครับผม
น้ำหนักอีกทีนึงเนาะ ครับ
ถ้าเป็นลูกค้ามันบรรทุกเต็มนี่มันเพราะมันจะมีไอ้รถน้ำมันนี่เนาะแต่ละช่องแต่ละช่องมันเขามาเขียนบอกอยู่ว่ามันจักลิตรจักลิตรจักลิตรเขาก็ต้องไปแนะนำลูกค้าให้ไปเพิ่ม
ครับ ครับ
ความแรงดันลมยางเพิ่มขึ้นอีก
ครับคือช่างหอมที่บอกว่าถ้าแม่นลมยาง
ครับ
แกนเกินไปหรือ คือเอิ่นแกนนั่นแหละเนาะมันก็สิบ่ดีคือหนึ่งรถมันสิกระแทก
ครับ มันสิกระดิ่งมันสิกระ
กระเด้งกระด้างครับบ่ม่วน
ครับแม่นแม่น
นะครับถ้าอ่อนเกินไปก็บ่ดีอีกคือกินยาง
ครับ แม่น
เปลืองน้ำมันอีก
อันนี้คือเขาเตือน120 100หรือ120เฮานี่ก็คือเพื่อ
ครับ
น้ำหนักของแท่ง เวลาไปส่งมาลูกค้า มันก็จะนุ่มนวล
อ๋อ
ครับ
คือเติมนี่ค่ามาตรฐานก่อนละกัน
แมนแมนแมน
ส่วน
เพราะว่าจากโรงงานมาเขาเติมแค่80
อืมครับครับครับ
อันนี้เขาก็เลยมาเช็คอีกก็เพิ่มขึ้นไปอีกเพิ่มไปอีกตามน้ำหนักแข่งของมันของเขา
อ๋อครับครับ
ถ้าเป็นรถน้อยๆรถธรรมดาเขาก็
อืม
เอาประมาณ80 80นี่ไปครับผม
อืม เอาลูกค้าเซลนั่นมาเดี๋ยวลูกค้าเดี๋ยวเซลนั่นที่คุยกันอีกเรื่องอื่นเนาะเดี๋ยวลูกค้าเซลนั่นพอดีขออนุญาตรับลูกค้าก่อนเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเซลนั่นจะพามาเบิ่ง อีกว่าเฮาตรวจสอบหยังแน่นะครับผมฝากมาแนบครับผมที่ต่อคลิปต่อไปสวัสดีครับนางสวัสดีเลย
โอ้ ยละปวด